แต่งห่อข้าวไปสวนผักจ้ะพี่น้อง เบิ่งเด้อแนวอยู่แนวกิน เห็นบ่พู้นน่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด ส้มผักเสี้ยน แจ่วปลาย่างหน่อยหนึ่งไปจ้ำ ทอดกระดูกหมูข้าวเหนียวกระดำ ตบท้ายรายการด้วย มันข้าวก่ำหนึ่ง มันม่วงค่ะ Sweet potato ผัดหว้า อันนี้ห่อข้าวผัวบ่เกี่ยวกัน ผัวก็ห่อเมียก็ห่อ ไปพ้อกันอยู่สวนเนาะจ้า ถึงแล้วจ้า สวนผักก็ได้ ถึงสวนผักแล้วมาสิเช็คอุณหภูมิของความเย็น พี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อเบิ่งเอานี่นี่สิให้ปลูกผักจั่งใดนี่ นี่น้ำแข็งนะคะ นี่คือน้ำแข็งค่ะพี่น้อง เนี่ยสิให้นางอยู่ได้จั่งใดโอ้ย เห็นว่าก็ได้ เบิ่งแหน่ ดูซะ นั่น นี่คือน้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งค่ะเนี่ย สวยงามปะคะเนี่ย สวยงามนะคะ เป็นไปแล้ว เดี๋ยวลองเบิ่งเขาสิไปเบิ่งของน้ำโอเคหม้องนี้บ่เป็น เป็นน้ำแข็ง ปะโธ่
อา
เออ มึงจิ้มแล้วมึงก็ไม่ปล่อยมัน ด่าเพื่อน ด่าเพื่อน ด่าหมู่ ด่าหมู่ หมู่ถ่ายวิดีโอบ่เป็น ถ่ายอยู่อย่างนั้นแหละ จนกว่าฉันจะสั่ง อืม ชีวิตเมียฝรั่งค่ะ เต็มตัวปะ
เต็มตัว farmer เต็มตัวเลยอะ
เออไม่ใช่วิดีโอมันเต็มตัวไหม
เต็ม
ชีวิตเมียฝรั่งเบิ่งเอาเด้อค่ะ
อืม เห็นไหม
เออ
สบายไหมล่ะ
สบายบ่เบิ่งเอา เบิ่งเอา
ดูไม่ออกเลยเมียฝรั่งอะ
อ่ะฮะ ตอนเป็นคุณนายก็เป็นนะคะ ตอนนี้เป็นแบบนี้ค่ะ
แปลงโฉมตอนนี้
ต้องโชว์
<chuckles>
ต่อให้อากาศติดลบเราก็ไม่ไม่หวั่นใช่ไหม
อืม
อากาศไม่ติดลบหรอกแต่น้ำแข็งเป็นแผ่นจ้า เขาให้ที่ เขาให้ตรงโน้นแล้วไม่พอ
เลื่อน
มาต่อเอาตรงนี้
ต่อเอาเอง
ความละโมบโลภมาก กินเขตกินแดนเขา ดีตากุสเดอร์ดีตากุสเดอร์ อาสู เนี่ย สวยนะจิตทำแล้วอ่ะ
มันก็สวยอะ
กาก็ร้องกากากาเออถ่ายเป็นหน่อยที่เป็น เอฟ ซี หน่อย
เอฟ ซี หน่อย
เอฟ ซี ถ่ายวิดีโอให้
ดู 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 ดูแปลงผัก ดู
อืมดูแปลงผัก ฝีมือไหม
อืม
ปลูกหอมจ้าหอมกระเทียม
<chuckles> ขำ
ไม่น่าเชื่อนะว่ามาถึงจุดนี้นะคนเรา อุ้ยแม่มหักโอ้ยหักแล้วหักแล้ว กาตัวนี้มันหาผู้ใดเนาะ
เสื้อซื้อมาจากไหนอะ
เสื้ออะไร
เสื้อ <chuckles>
เสื้อนี่จะเป็นก้อเร่าตาส่วนนี้นี่จะเป็นอัคราชรูสอง
เออ
<laughs> กรรมกร
กรรมกร
<laughs> เสื้อกรรมกร
กรรมกรโดยตรงเลย
ใช่ เนาะใจมันรักเนาะคนเราอะ
อา
ใจมันรักใจมันรัก ใจมันรักค่ะ ชอบมากเลย ถ้าได้ถ้าได้ทำแบบเนี้ยถ้าได้ชีวิตได้อยู่เนี้ยทำขนมทำสวนทำผักโอ้ชอบชอบ ชอบหลาย
เราเป็นคนที่มนุษย์แปลกนะ ไม่ชอบอะไรเลย
อ้าวจะหักอีกแล้วอันนะ นี่
เกษียณก็คงจะแบบ นั่งอยู่เฉย ๆ มั้ง ทำอะไร โม้แถว น เดินไปเดินมามั้ง
เกษียณไม่เกษียณก็ชอบแบบเนี้ย
อา
ฉันอะ ชอบมากชอบมาก ชอบมะชอบมะ ขาดเหรอเนี่ยโอ้ นึกขึ้นได้เอ๊ะไม้เนี่ยทิ้งก็เสียดายเนาะเอามาทำประโยชน์สักหน่อยนะ
อืม อย่างสวยเลยเนาะ
เนาะ
อา
ผู้หญิงฟินเนี่ย อีห่านี่เขาให้ตรงนี้ไม่พอมาทำต่ออีก มันจะเกินไปไหมเนี่ยผู้หญิงไทยเนี่ย ก็มันชอบเนาะ
อืม
ทำไงได้ เอาสมควร ตัดไปก่อน แข็ง มาเด้อกินข้าวทงนาช่วยใส่ลงไป
อ้าวข้าวสวยก็มีเหรอ
ประมาณว่างานเนี่ยมันเยอะมากต้องห่อข้าวมากิน <laughs> ไออิ๋วมันบอกมันห่อข้าวมา มันห่อข้าวมากิน อ้าวกูเหยียบขาจริงๆมันห่อข้าวมาแล้วมันไม่เคยได้กินนะมันกลับไปกินบ้านไหนถุงมือ
กลับไปกินบ้าน
ห่อข้าวมาแล้วก็กลับไปกินข้าวที่บ้าน มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าว กินข้าวอยู่สวนผักแซ่บกล้องอยู่ไกลบ่วะอันใส่ถุงมือกินข้าวว่าเป็นหยังดอกขี้คร้านล้างมืออนามัยจัดแกะซี่แกงหน่อไม้อ่ะ
ไหนอะ
ช้อนเอาออกมาแกงหน่อไม้อยู่ในถุง
แล้วไม่เอาข้าวสวยมาอีกอะ
โอ้ยข้าวเนี่ยจะทิ้งยังไงอ่ะมันอยู่มันนิดเดียวก็เลยเอามา
อันนี้ข้าวต้มมัด
ไม่ข้าวต้มมัดของแกฉันลืมอันนี้ฉันกินแล้วเหลือ
เอาไป
ฉันฉันเอาออกมาสองมัดจากช่องแข็งเห็นไหม
ก็ของกินเยอะแยะ
ของกินเยอะที่บ้านชาติที่แล้วทำบุญมาดี
อืม
ตอนทำบุญทำทุกอย่างอ่ะก็เลยไม่อดอยากมีต้มผักเสียนป่นปลาย่างข้าวเหนียวดำแกงหน่อไม้ทอดกระดูกหมูมาเด้อค่ะไข่ต้มผัวต้มหายตั้งแต่เมื่อวานเจ๊พี่ทำข้าวให้ฉันเห็นไหม
นะไหนช้อนไหน
ก็อยู่ตรงนั้นอือหือข้าวในช่องแข็งทำไมอ่ะมันออกยากเหมือนนั้นเลย
ก็ไม่เห็นมันติดกัน
หักที่แบบนี้เขาคงจะบอกสงสัย
ช้อนนี่ดีถ้าไปเมืองไทยต้องซื้อ
เขาคงจะบอกว่าสงสัยสองคนเนี่ย
เนี่ยคนนั้นเรียกมากินนะ
ปลาย่างตั้งแต่ชาติที่แล้ว เย็นได้ใจเนาะ
แกงอะไร แกงใส่ช่องแข็งไหมเหรอ
บ้าเลย แกงไว้เช้า ทำไมอ่ะ มันแข็งเหรอ
ไม่ใช่ก็
ทำไมเร็ว
เร็วอะไรอย่างเงี้ย
แกงให้สุกหม้อ แกก็รู้ว่าฉันทำกับข้าวเร็ว
ไม่หลับไม่นอน
ชีวิต ชีวิตเหมือนโดนจองจำที่ใส่หมูด้วยเนี่ย อ่า เรียกน้ำนัวเฉยๆหรอกหมูอ่ะ
อืม มีทุกเห็ดเลยนะ
อืม
เห็ดอะไรดอกเล็ก
แกงหน่อไม้ใส่เห็ด เห็ดตัดตีเห็ดเจ้าของเก็บเองเด้อ กินไปห้องไห้ไปมันหนาว
ๆก็ตอนมันหนาวตอนนี้มันลม
ก็มีแต่พวกเราเนี่ยเป็นผีบ้ามาแต่เช้า มันเย็น เขาคงจะว่า แล้วมากี่โมงอะมากินข้าวที่นี่ใช่ไหม ข้าวมันเหลือแค่นี้จะห่อให้เจก็พอกระเทินก็เลยเอามา
แล้วห่อเอาข้าวเหนียวให้เขา
ช้อนอันนี้ฉัน สั่งเว็บไซต์หรือว่าฉันซื้ออืม
ดีกันอย่างดีด้วยนะ
อืม แข็งหนา แกก็เอาไปใส่ช่องแข็งไว้
เอาอะไรข้าวเหนียว
อืม เวลาจะกินแกก็ถอดออกมาเวฟ ใช่ไหม มันไม่ค่อยติด
ไม่ค่อยติด
ถ้าเราใส่ข้าวขาว ข้าวดำเยอะ มันจะกินแข็งมาก
ฉันฉันจริงๆไม่ได้คิดว่าใช้นึ่งแล้วเอาไปว่านนะก็กินนี่ก็มานี่บ่อยๆ
เอาไปเถอะเดี๋ยวฉันนึ่งให้ใหม่ เอาไปเก็บไว้ที่บ้าน ที่เอามาให้นี่ให้เอากลับบ้าน
จะซื้อมาอีก
อืม
นะถ้าหน้าร้อนคนถ้าไม่มีอะไรทำก็มาบ่อยๆก็ก็กินไปนะ
ใช่
อืม เป็นไงรัฐนะ
อืม ไม่แข็งแล้ว
นอนไม่ตื่นมั้ง
ตื่นแล้วมั้งไปนั่งร้องไห้กับผักอะมั้ง เอาเปล่า ทำไอ้นี่เสร็จแล้วก็กลับบ้านเหมือนกันไม่มีอะไรทำหรอก
อืม
มันปลูกไม่ได้
อืม
ที่ฉันอยากมาก็คือทำที่ น้ำไว้แล้วที่เราเรียบร้อยแล้ว
อืม อืมอยากกินเห็ด
แกงหน่อไม้ต้องเยอะ เดี๋ยวฉันจะใส่ตู้เย็นไว้ให้แกเอาไปกินที่บ้าน หน่อไม้นี้มันเขาทำชิ้นมาเลยเวียดนามอร่อย
อ่ะ ซื้อที่นี่เหรอ
อืม
นึกว่าเอามาจากเมืองไทย
ที่บ้านก็มีไม่อยากแกะถุงมันเป็นถุงใหญ่หน่อไม้มาจากไทย
อืม